สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บีจะมาสอนวิธีการเช็คเลขรหัสพัสดุไปรษณีย์นะคะ มีน้องๆหลายคนที่เป็นลูกค้าของแม่บีเช็คไม่เป็น แม่บีก็เลยทำคลิปวิดีโออันนี้ขึ้นมา เพื่อช่วยในการให้น้องๆชุดใหม่นะคะ ได้หัด ลองเช็คด้วยตัวเอง ปกติแม่บีจะมีช่วยเช็คบ้างอะไรบ้าง แต่ตอนนี้เช็คไม่ไหวแล้ว น้องๆก็หัดเช็คกันเองนะคะ ไลน์ของแม่บีก็มียิงเข้ามาเป็นระยะ <laughs> อันนี้คือเพจ ที่ได้ยินเสียงติ้งติ้งอะนะคะ อันนี้คือเพจขายขนมของน้องนาทัชชา นี่นะคะ เพจหน้าหลักของน้องนาทัชชา คือขายขนม นาทัชชา Aisawan ช็อป Aisawan นี่คือชื่อไทยของน้องนาทัชชานะคะ เข้ามาติดตามกันได้ แล้วก็มาติดตามข่าวจากหน้าเพจนี้ได้ว่ามีของอะไร ขาย แล้วก็ มาเอาภาพ คิว อาร์ code ของ ไลน์ แม่บีได้จากที่เพจนี้นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยแม่บีจะให้เป็น ไอ ดี ไลน์ ตอนนี้เป็นภาพ คิว อาร์ code เข้าใน ไลน์ ใครต้องการ ไลน์ ของแม่บีเข้ามาที่หน้าเพจนี้ได้นะคะ โอเค มาดูนี่ต่อ ถ้าน้องๆที่สั่งของใน สั่งของออนไลน์ประจำอย่างเงี้ย ให้น้องๆติดแอปอันนี้ไว้ก็ดีนะคะสำหรับไว้เช็ค นี่ แม่บีติดเอาไว้ตอนที่แม่บี ช่วย น้องๆที่เช็คไม่เป็น แต่ตอนนี้ช่วยน้องๆไม่ไหวแล้วนะคะ น้องๆต้องช่วยตัวเองนะ ก็คือต้องหัดทำนะคะ มันไม่ได้ยากอะไรเลย แค่ติดตั้งแอปที่แม่บีให้ดูขึ้นมา แล้วก็มาที่หน้าของมัน เจ้าแอปอันนี้สามารถตามติดตามได้นะคะ ลองไปศึกษากันดูนะ อย่างเช่นเรากดรหัสครั้งเดียว ใส่ เลขพัสดุครั้งเดียว แล้วเราก็กดติดตามเอาไว้ พอของไปถึงตรงไหนเดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นเหมือน เอส เอ็ม เอส เตือนเรา ติ้งติ้งเหมือนไลน์อย่างเงี้ยค่ะว่าถึงนี่แล้วนะ ถึงนี่แล้วนะ แต่อันนี้แม่บีจะสอนคร่าวๆนะคะ ให้ดูกัน นี่ มาดูที่ นี่ก่อน สลิป เวลาส่งของใช่ไหม มันจะได้สลิปไปรษณีย์นี้ขึ้นมา แม่บีจะเอาสลิปเนี่ย ไปลงไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์ หน้าหลักในไลน์ของแม่บีนะคะ วิธีดูสลิปก็คือ อี เอ็น อันนี้ก็คือ เป็น อี เอ็ม เอส ลูกค้าที่ส่งแบบขอส่งแบบ อี เอ็ม เอส เพิ่ม ห้าสิบ บาทของจะถึงไว และเวลาเช็ค ออนไลน์อย่างเงี้ย เช็คใน ใน ในแอปเนี้ยนะคะ จะละเอียด เดี๋ยวมาดูกัน เป็นขั้นตอนนะ อันนี้คือชื่อผู้รับ ชื่อผู้รับแม่บี แม่บีจะให้น้องตอนที่ โอนเงิน พอน้องบอกแม่บีถ่ายภาพสลิปใช่ไหม สลิปโอนเงินไม่ให้บี แม่บีเสร็จแม่บีก็จะ บอกว่าชื่อผู้รับของคุณ อันนี้ อันนี้นะคะ สมมติ หกทับแปดสิบสี่ หรือ หกทับแปดสิบสอง ถ้าแม่บีบอกว่าชื่อผู้รับของคุณ หกทับแปดสิบสี่ คุณก็ดูนี่ อ๋อ อันนี้คือคุณ แล้วคุณก็มาเอาเลขตรงนี้ไปได้ ถ้าคุณต้องการเอาไปเช็ค นี่นะคะ เอาไปให้หมดทั้งแถวนี้เลยนะ ตั้งแต่ อี เอ็น แล้วก็เลข แล้วก็ไปจบด้วย ไอตัวภาษาอังกฤษอีก โอเค มาเริ่มกัน ก็คือมาที่แอป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันภาพมันเบลอ มาที่แอปแล้วเราก็ใส่ ใส่เลขได้เลย ห้ามเว้นระยะ อย่างเช่นภาษาอังกฤษเขาให้ใส่ตัวใหญ่เราก็ต้องใส่พิมพ์ใส่ตัวใหญ่นะคะ อย่าไปใส่ตัวเล็ก เพราะว่ามันก็จะขึ้นว่าคุณใส่เลขใส่ผิดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องเว้นช่องไฟ ต่อไปเลย ใส่ภาษาอังกฤษสอง สองตัวหน้าเสร็จแล้วก็ใส่เลขต่อไปเลย น้องๆหลายคนให้แม่บีสอน แล้วคิดดูลูกค้าแม่บีวันหนึ่งหลายคนน่ะ แม่บีมานั่งพูดมันก็ไม่ได้อะเนาะ ตรงนี้ต้องเข้าใจแม่บีนิดนึงนะคะ แม่บีก็เลยเออทำเป็นคลิปวิดีโอดีกว่า จะได้สำหรับคนที่ไม่รู้ด้วย อันนี้กดไปแล้วนะคะ นี่อันนี้เป็นแบบ อี เอ็ม เอส อันนี้มันใน iPad มันก็จะละเอียดนิดนึง มันจะมีแบบเส้นทางด้วยเห็นไหมว่าวิ่งไปถึงไหนแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในมือถืออย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม อี เอ็ม เอส มันจะขึ้นมาเตือน จะแจ้งหมดว่า ถึงนี่แล้วนะ ไปนู่นแล้วนะ ไปนี่แล้วนะ เดี๋ยวอีกหน่อยจะถึงบ้านเราแล้วนะ อะไรอย่างนี้ ถ้า อี เอ็ม เอส เพิ่ม ห้าสิบ บาท มันจะดีตรงนี้ ของถึงไว แล้วก็เช็ค แล้วจะได้ละเอียด สำหรับคนที่ไม่ค่อยอยู่บ้าน จะได้รู้ว่า อ๋อ เดี๋ยวของเราจะถึงวันนี้นะ ต้องสั่งคนให้อยู่บ้านคอยรับของ หรือไม่ก็ตัวเองก็ต้องอยู่บ้านคอยรับของ หรือไม่ก็มีใครก็ได้ให้อยู่บ้านคอยรับของ แต่คนที่ไม่มีปัญหาคือถ้าไปรษณีย์มาเจอเราเจอคนรับอยู่แล้วตลอด ก็ส่งแบบไม่ต้องเสียเงินก็ได้ ที่แม่บีส่งฟรีให้เป็นแบบลงทะเบียน บางคนถามลงทะเบียนคืออะไร ก็คือของมันถึงช้าค่ะ ถึงไม่ช้าหรอกก็คือปกติ เป็นมาตรฐานของไปรษณีย์ไทยที่ว่าจังหวัดนี้ต้องถึงวันนี้ส่งกี่วันถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคมาดู จะให้ดูว่ามันไม่ละเอียดยังไง ถ้าเกิดเป็น เอ่อ เป็นแบบลงทะเบียน ลงทะเบียนตัวข้างหน้า เดี๋ยวนะ ภาพก็ไม่อยากจะชัด ลงทะเบียน ลงทะเบียนปกติที่แม่บีส่งฟรีให้ข้างหน้ามันจะเป็น R กับ J แล้วก็เลข แล้วก็ไปจบด้วยภาษาอังกฤษ เราก็ใส่เหมือนกับขั้นตอนตะกี้นี้ของ อี เอ็ม เอส แล้วก็กดตามที่เขาให้มานะคะ ถ้าไปผิดตัวหนึ่งก็ไม่ มันก็ขึ้นมาว่าเลขนี้ไม่มีนะ ต้องดูให้ดี ตอนนี้แม่บีกำลังปรับปรุงสลิป เมื่อก่อนสลิปแม่บีจะเบลอ แต่ว่าตอนนี้ อ้าว ถึงไหนละ ตอนนี้สลิปเริ่มชัดขึ้น คือคนส่งของแม่บีที่ประเทศไทยอะค่ะ เขาก็มีงานประจำ แม่บีก็มีงานประจำที่เยอรมัน แม่บีจะส่งของจากเยอรมันไปให้ญาติที่ไทยขาย เป็นคนจัดแยกของให้ให้ลูกค้า ภาพเบลอไม่ได้ดู ไม่เป็นไรเนาะ ตอนวิธีการก็คือก็จิ้มจิ้มไปแค่นั้นตามเลขที่ที่มี แล้วเราก็กด อันนี้แบบลงทะเบียนธรรมดานะ เห็นปะ ขึ้นนี้อันเดียว เพราะว่าแล้วก็ยังอยู่เสนา <laughs> อันนี้สลิปใบเดียวกันนะคะ สลิปใบเดียวกัน เอ้ยไม่ใช่สลิปคนละใบแต่ส่งวันเดียวกัน แต่ว่าอันนี้เป็นส่งแบบลงทะเบียน มันจะไม่ละเอียด มันจะ ขึ้นแค่นี้เอง มันจะอยู่เสนา เขียนว่ารับของแล้วนะคะ รับของคุณแล้วนะ วันที่นี้ แล้วมันก็จะไม่แจ้งรายละเอียด จนกว่าของจะไปถึงไปรษณีย์ปลายทาง อย่าง อี เอ็ม เอส ตะกี้เนี่ยเห็นไหมที่แม่บีให้ดูมันจะแจ้งขึ้นมาเลย ว่าถึงนี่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  แต่ว่าถ้าเป็นลงทะเบียน มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย สำหรับคนที่ไม่รีบร้อนของไม่รีบร้อนต้องการของ หรือมีคนรับอยู่รับของอยู่ที่บ้าน ก็ส่งธรรมดาก็ได้ค่ะลงทะเบียนแบบนี้ เนาะ อี เอ็ม เอส ก็คือคนที่ เขาไม่ค่อยอยู่บ้าน หรือมีธุระมีงาน แล้วก็ ต้องคอยติดตามของจากไปรษณีย์ก็ อี เอ็ม เอส ก็จะไว หรือคนต้องการของไว น้องๆบางคนอยากจะชิมอะเนาะ ก็เพิ่มยอมเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ เพื่อได้ อี เอ็ม เอส โอเค อย่างน้อยก็เป็นแล้วเนาะเช็คกันเป็นแล้ว ใครที่เป็นลูกค้าแม่บีนะคะ พอโอนเงินเสร็จ ภายในสองวันให้ไปที่หน้าโปรไฟล์ของแม่บี หน้าโปรไฟล์หน้าหลักของไลน์ของแม่บี แล้วก็ไปดูว่าสลิปแม่บีเอาลงแล้วหรือยัง ภายใน หนึ่งถึงสอง วัน ถ้าหนึ่งวันยังไม่มาก็คือไปดูวันที่สองนะ เพราะว่าบางทีสลิปจะมาช้านิดนึง เพราะสลิป ญาติของแม่บีจากที่ไทยต้องส่งภาพมาให้แม่บีนะคะ ถ้าช้าบ้างอะไรบ้างขอโทษนะ แต่ส่งแน่นอนค่ะ ของไม่เคยอยู่ที่แม่บีสามวัน คือโอนเงินวันนี้ หนึ่งถึงสอง วันจะส่งของ ส่วนมากจะวันเดียว โอนวันนี้พรุ่งนี้ส่ง โอเคนะคะ ขอบคุณลูกค้าของแม่บีทุกๆคนนะคะ แล้วคอยติดตามหน้าแฟนเพจนะคะ ว่าจะมีขนมอะไรใหม่ๆมาขายกันเนาะ โอเค สวัสดีค่ะ